ตั๊กแตนชลดาตกใจเจอแม่ยกเปหนัก สวมแหวนเพชรกลางเวที concert เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งสาวที่ก่อนหน้านี้มีเรื่องราวที่ทำให้เธอนั้นไม่สบายใจ ตั๊กแตนชลดาถึงกับแอบปรี๊ดขึ้นมาในทันทีไม่ได้อ่านเจอคอมเมนต์ที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองในโซเชียลโดยเปรียบเทียบความสวยระหว่างเธอกับนักร้องรุ่นน้องซึ่งเธอนั้นก็ไม่ได้ใส่ใจคอมเมนต์เหล่านี้มากนักและยังบอกอีกว่าเจอคอมเมนต์นี้จริงๆอยากตันหน้าจังๆแต่ทำได้เพียงแค่ตอบกลับไปดีๆล่าสุดเจ้าตัวได้มีโอกาสไปโชว์ตัวเล่น concert ที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงแจ้งวัฒนะจู่ๆดันได้ของดีขึ้นมาซะงั้นโดยมีแฟนคลับรายหนึ่งสวมแหวนให้กับเจ้าตัวงานนี้ทำเอาตั๊กแตนพูดทันทีว่าแม่ใส่แหวนให้หนูเลยเหรอแม่ให้หนูทำไมไม่เอาของมีค่าแม่ถอดสร้อยมาด้วยสีมันเข้ากับเสื้อหนูเลยอะแม่หนูเกรงใจมันแพงไหนจะหยกเอ่ยไหนจะเพชรเอ่ยหนูเกรงใจพร้อมกับถอดคืนแฟนคลับแต่แฟนคลับไม่เอาคืนพร้อมกับบอกให้ตั๊กแตนใส่ไว้ได้ตลอดอีกด้วยอย่างไรก็ตามมีแฟนคลับน่ารักที่คอย support เธอเสมอขอขอบคุณภาพจากคุณตั๊กแตนชลดาและแหล่งข่าวจากสยามนิวค่ะ